ใครเห็นคลิปนี้จงรวยเร็วรวยแรงรวยรวด รวยอัศจรรย์ รวยสะบั้นหันแหลก รวยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข จงมีบุญบารมีในการสร้างยิ่งๆ ขึ้นกว่าเดิม ที่ท่านทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ สุขอยู่แล้วก็สุขยิ่งๆ ขึ้นกว่าเดิม นำบุญทุกๆ บุญมาฝากชาวโลกให้ได้มีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน ขอพร ขอบารมี หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ กราบขอความเมตตาช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ชีวิตครอบครัว ชีวิตสังคม ให้มีแต่สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ที่ไม่ดี จงรวยเร็ว รวยแรง รวยรวด รวยอัศจรรย์ รวยสะบั้นหันแหลก รวยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข จงมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ทะลุทะลวงเขื่อนแตก รวยทะลุทะลวง